นี่ค่ะทุกคนดูใกล้ๆ ดูใกล้ๆ สบู่ทำความสะอาดกาย่าไวท์ซอฟ คือตัวนี้อะทาถูหน้าได้ถูตัวได้ ใครนะคะที่มีสิวที่หน้าที่หลังที่ตัวขาลายวงลายนมลายนะคะหรือว่าเป็นฝ้าสบู่กายาไวท์โซฟราคาแค่ก้อนละ
29 บาท
29 บาทเบสคือถูกมากเดี๋ยวฉันนี่ฟองเยอะมาก
กลิ่นแบบส้มแท้ๆเลยค่ะ
กลิ่นนุ่มมากกลิ่นส้มเลยอ่ะทุกคน
ส้มแบบแท้ๆเลย
ให้ดูก่อนที่ขัดมาข้างนี้คือขัดนะ ข้างนี้คือขัดเลยเดี๋ยวเบสขัดข้างไหนมาเทียบ
นี่ครับ ข้างนี้ไหมครับ
หอมไหมยังหอมไหม
ไม่ต้องใช่ไหมโอ้
ใช่
งั้นเดี๋ยวไปขัดข้างนี้ด้วยดีกว่า เจนนี่เนี่ยเป็นคนที่ชอบซื้อของถูกแต่มีคุณภาพ 10 ก้อนปกติ 340 เหลือ 270 บาท ส่งฟรี เปิดบิลเพียง 390 บาท รวมส่งได้สบู่ไป 20 ก้อน ใครเป็นตัวแทนแบรนด์เนี้ยปังแน่นอน เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเจ้าของแบรนด์กำลังจะทำการตลาดกับได้หมดถ้าสดชื่น
นะ
แบรนด์นี้ตัวแทนได้กำไรคนละเป็นแสน วิธีการขายออนไลน์คือ 1 คุณต้องขยัน แล้วก็ข้อที่ 2 คุณต้องใช้สินค้าจริง ๆ คุณจะได้เอามาบอกทุกคนได้ ราคามันแบบน่าจับต้อง
ราคาน่ารักมาก
คือก้อนละเท่าไหร่นะเบส
29 บาท
10 ก้อน
10 ก้อน 270
20 ก้อน
390
ส่งฟรี
ส่งฟรี
1,000 กิโล จาก กทม.
มันมีอะไร
มีตำนานกล่าวขานเรื่องหนึ่ง
มีใคร
มีหญิงสาว
เขาทำไม
รูปงามนามหนึ่ง ที่เขาคิดถึงและใช้กายาเรื่อยมา สบู่กายา ยายา 29 บาท
เชื่อพี่
ซื้อได้ที่ไหน
เชื่อ
29 บาท
ซื้อได้ที่ไหน
ฝากไลน์เอาไว้ทักไปซื้อเอง เอาแค่ 100 คน 100 คนเท่านั้น ไม่เอามากเพราะเดี๋ยวจะขายดีเกิน สบู่กายา ใช้แล้วหน้าขาว 29 บาท เอาแค่ 100 คนคุณจ่ายแค่ 390 10 20 30 30 20 30 40 คุณเปิดไปตอนนี้แล้วให้ 390 เอาไปสอง 20 ก้อนละ 390
โย่
สบู่กายานำเข้าฝรั่งเศส
เชื่อ
ไม่ใช่เศษฝรั่ง ใช้ดีมาก ใช้แล้วหน้าใสลงทันที สุดยอดเลย สั่งรอบที่แล้วสี่ก้อนใช้แล้วชอบมาก ถูกแบบนี้ไม่มีแล้วฟลุก วู้